จังหวัดลำปางเดิมชื่อเขลางนคร เป็นอีกจังหวัดในภาคเหนือที่เป็นแหล่งอารยธรรมล้านนา ที่รวบรวมขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ มีวัดวาอาราม สถาปัตยกรรมท้องถิ่น มีรถม้าที่ไม่เหมือนใคร มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เมืองลำปางจึงกลายเป็นเมืองที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นของตนเอง เช่น เครื่องปั้นดินเผาที่ทำมาจากดินขาวขึ้นชื่อ กับถ้วยชามตราไก่ที่เห็นกันจนคุ้นชิน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม มีอุทยานแห่งชาติหลากหลายแห่งที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด ทั้งถ้ำ น้ำตก ที่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติและบ่อน้ำร้อน จังหวัดลำปางจึงเป็นเมืองต้องห้ามพลาด ให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสเสน่ห์ทางวัฒนธรรม ไม่ใช่เมืองผ่านอีกต่อไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันดาลไทย Inspire by ไทย รายการที่นำเสนอสาระเรื่องราวของการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม มาเพิ่มคุณค่าในสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจ ถ้าพูดถึงจังหวัดลำปางหลาย ๆ ท่านจะต้องนึกถึงรถม้า แล้วก็พระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ค่ะ แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางนั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ
เครื่องปั้นลือนาม คำขวัญประจำเมืองลำปางที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,000 ปี ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ดินขาวลำปางมีคุณสมบัติเหมาะแก่การทำเครื่องปั้นดินเผา เซรามิก ด้วยภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่คิดสร้างสรรค์ จากทุนทางธรรมชาติที่ได้เปรียบ พัฒนาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ ประกอบกับการขยายตัวของอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผา เซรามิก ทำให้เครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกเมืองลำปาง จึงมีชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกด้วย
เป็นสัญลักษณ์ของลำปาง ตรงนี้ก็มีรถม้า
ค่ะ
ข้างล่างนี่ก็เป็นรูปคนตีกลองปูจา
และด้านนี้คือ
เราต้อง ก็คือดอกพุทธรักษาก็คือเป็นดอกประจำจังหวัด
แสดงว่าในผลงานชิ้นนี้สื่อถึงจังหวัดลำปางทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงจังหวัดลำปางแน่นอนว่าทุกคนต้องนึกถึง
ใช่ครับ รถม้าเซรามิก
อันนี้เราใช้เวลาคิดรูปแบบกว่าจะออกมาได้เป็นตัวตนแบบนี้นานไหมคะ
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าได้ครับ
ขั้นตอนการทำเราทำยากกว่าปกติไหมคะ
ก็ยากกว่าครับ ก็ทำ พิมพ์ทำเคสโมปั้นแบบขึ้นมาก่อนเงี้ยครับ
ค่ะ ปั้นแบบ
ใช่เรา
อันนี้คือเราต้องแยก
ต้องแยกแต่ละ
ออกจากกัน อันนี้หนึ่ง
ส่วนออกครับ
อันนี้ฐานหนึ่งส่วน
หนึ่ง
แล้วก็
ล้อนี่หนึ่งส่วน
ค่ะ
ที่นั่งนี่หนึ่งส่วน
ค่ะ
คนนี่อีกหนึ่งส่วน หลังคานี่อีกหนึ่งส่วน
ม้าอีก
ม้ากับรถนี่ส่วนเดียวกัน
อ๋อม้ากับรถส่วนเดียวกัน
ครับ
และยังมีรายละเอียดที่เป็นสายจูงที่เป็นหนังอีก
ใช่ครับ ต้องเป็นหนัง
โอ้โหหลายขั้นตอนมากแบบนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
10 ลำนี่ก็ประมาณ 5-6 วันเนี่ยความภาคภูมิใจนี่คือผมได้สืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษมาทำแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของ คนลำปางที่มาทำรถม้า แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมได้ส่งเสริม ช่วย ให้มีผลิตภัณฑ์รถม้าเซรามิกขึ้นมา แล้วก็ ให้เป็นที่รู้จักของคนต่างจังหวัดหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะครับ
ค่ะคือทำให้คนทั่วไปนอกเหนือจากจังหวัดลำปางรู้จักจังหวัดลำปางได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ผ่านผลิตภัณฑ์เซรามิกชิ้นนี้
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่จำลองมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้รายการบันดาลไทย Inspire by ไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจข้อมูลของศูนย์บันดาลไทยและสาระดีๆที่นำต้นทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มคุณค่าในสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนสามารถติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 8:50 น.ถึง 9 น.ที่นี่ที่ Now 26 ค่ะหรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของศูนย์บันดาลไทยสามารถติดต่อไปได้ที่กลุ่มพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมกองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโทร 024228909 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ